ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ ทุกๆ ท่านกำลังอยู่กับบ่าวมี แล้วก็ช่องอีสานบ้านข่อยเองเนาะพี่น้องเนาะ อีเกิ่ง อีเกิ่งเต็มดวงพี่น้องผม ครับพี่น้องผม สวัสดีครับ ไปพี่น้องผมไปหาวื้อกระโพกใส่หนูกันเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งว่าเฮาสิได้บ่ได้เนาะครับเนาะ มันเดือนหงายแนวนี้บ่าวมีว่าเป็นตาบ่ได้ดอก คันบ่ได้กะแทงปลารัวๆ ล่ะพี่น้องผม ไปเบิ่งปลาบืนแล้วกะหาปลาบืนแทงปลา แล้วกะไปเบิ่งบ่วงเบิ่งไดพี่น้องผม หาอยากหากินมื้อเดือนหงายพี่น้องผม หงายกะเซาบ่ได้ อยู่กับพี่กับน้องแล้ว คันขาดสิ่งเหล่านี้ไปพี่น้อง เฮาบ่ได้เบิ่ง บ่าวมีบ่ได้หา ก็รู้สึกบ่ดีพี่น้องผม ไปลุยกันครับ อุ้ย พี่น้องผม สุดยอดพี่น้องผม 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 ห้อมสิขาดแล้วพี่น้อง ห้อมสิขาดแล้ว ห้อมสิขาดแล้ว ห้อมสิขาดแล้วพี่น้อง บ่ได้ถืกคอเด้อครับ ถืกหลังคอ จั่งว่ามันได้ยาก ครับผม ใจเย็นๆ พี่น้อง ใจเย็นๆ เดี๋ยว เดี๋ยว ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องผม บาทาลูกครับพี่น้อง เดี๋ยว เอาไว้นี่ก่อนพี่น้อง เอาไว้นี่ก่อน ไป ไปกัน ไปกัน ลุย ลุยต่อ ป๊าด พี่น้องผม ด้วยความจัดจริงสาบานก็ได้บักกิโลอยู่หั่นพี่น้อง เรามีสี่ห้าโต สี่ห้าโต บ่าวมีกล้าเลย บ่าวมีซ้อมเบิ่งพูดครึ่งชั่วโมง มันแล่นเข้าฮู มื้ออื่นคันมาก่นได้เบิดทุกโต แต่บ่าวมีสิใช้วิธีอ้อยแล้ววื้อกระโพกเอาดอก เพราะว่าเฮาบ่ได้วื้อกระโพก โตผู้กับโตแม่นั่น โตบักใหญ่พี่น้องผม โตผู้กับโตแม่บ่าวมีบอกได้เลยว่าโตบักใหญ่พี่น้อง โอ้ย เร้าใจก็อยากให้พี่น้องมาเห็นคือบ่าวมีเห็นเด้ อยู่ปากฮูพี่น้อง คันบ่าวมีสิวื้อหนูน้อย ก็เสียดายหนูใหญ่ ก็เลยบาดหนูใหญ่เห็นแต่กกหางบาดนี้ จังหวะวาดกระโพกเฮาไปนั่นบ่ทัน เอาพี่น้องผม เดี๋ยวจั่งกลับมาจัดการ บ่าวมีบอกไปเลยว่าหนูครัวนี่ดับแน่นอนพี่น้อง บ่าวมีบอกได้เลยว่าหนูครัวนี่ดับย้อนบ่าวมีแน่นอน โอ้ย สุดยอด อันนี้ชิมลางใหญ่เราออกมา ไปพี่น้องผม ลุยต่อไป โอ้ โคตรดีใจเลยพี่น้องผม บ่าวมีดีใจแฮง เจอหนูครัวแนวนี้ ซอมเบิ่งเกือบครึ่งชั่วโมงว่ามันมีจักโต แล้วก็มันเข้าฮูใดชัวร์เนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนี้มื้ออื่นเช้าสิพามาเบิ่ง โอ้ย กว่าสิบ่วื้อกะ คันวื้อกะ จักสิอยู่บ่อยู่พี่น้อง มันตัวใหญ่เห็นแต่กกหาง คันสิวื้อเผื่อกะ คือสิเป็นตาบ่ถืก ไป ไป หาตัวใหม่ โอ้ย เสร็จแท้ เบิ่งของดีพี่น้อง เบิ่งของดี ยี่ฮ่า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  ถืกอีกแล้วพี่น้องผม ถืกอีกแล้ว ถืกอีกแล้ว รุ่นนี้ละกำลังดี ไซส์งามๆ แต้มที่ 2 ผ่านไปพี่น้องผม กับบ่าวมีหนูย่านอีสานบ้านข่อยเองพี่น้อง กับบ่าวมีหนูย่านอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม จัดไป จวด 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 ตี 4 กว่า ได้ตัวที่ 2 จริงๆ แล้ว เดี๋ยวกลับไปตัวที่ 4 ตัวที่ 5 เดี๋ยวจัดให้คืนนี้ ที่บอกว่าบ่าวมีพยายามหาหนูหลายๆ ให้เบิ่งแหน่ เดี๋ยวจัดให้เนาะครับเนาะ ไป ค่อยปลดเอาพี่น้องเอ้ย จวดๆ พี่น้อง ถอยทับเลย คือคันได้แนวนี้แล้วถอยเลยพี่น้องผม พยายามถอย อย่าเหยียบบ่วง ถอยให้ไกลบ่วง ไป หนีพี่น้องผม ได้อยู่พี่น้อง ได้อยู่ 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 ไป สองแต้มเคียงๆ พี่น้องผม เดือนมันก็หงายโพดพี่น้อง คือหนูมันตื่นแหม บ่าวมีสิวือกะโพกก็บ่ได้ เลยกลายเป็นจั่งซี้ เอ้า ไป กลับไปทางใหม่ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามพี่น้องผม มื้อนี้สองแต้มเค็งๆ พี่น้องผม บอกแล้วว่าหมานพี่น้องผม หมานแน่นอนคืนเดือนเพ็ญเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องผม เสร็จแล้วเลย คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ต้องเจออยู่แล้ว สิปลดจั่งใด ไปเบิ่งกัน เอา ปลดจั่งใดล่ะ เอ๊ะ เอา ให้มันฮอดรถ อ่ะ นี่ถุงก็ได้แล้วนะพี่น้องเนาะ นี่ตัวที่ 1 นี่ตัวที่ 2 พี่น้องผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ